วีลคัมม์ทูเอชชาร์ออโต้รีวิวยูอัลติเมทเดสติเนชันสำหรับพลังฟูดอินไซต์เอ็กซ์เปิดรีวิวแอนด์แอนด์ฟิลเตอร์ลุคแอดเดอร์แมชชีนส์ที่อัชชาร์ปปิ้งเดอะฟิลเตอร์ออฟทรานสปอเรชันแอนด์อารีคอร์เจอร์จากรักปิกอัพทูอิเล็กทริกซีดานแอนด์นัลเดอะอิเล็กทรี่ฟายดิสออฟเดอะฟิลด์วีบริงยูเพอร์ฟอร์แมนซ์ลักชัวรี่แอนด์วาลูไลท์เนอร์เบย์ฟอร์ทูเดย์เมื่อเราวิ่งเข้ามาในพื้นที่ที่ประเพณีพบกันพรุ่ง i นดีส์เ p i s episode, o d e w ซโซด l x r e t เ e m ม h i n d r a OJA Series Electric Power Tractor Li ไล h ์ทั w r i t i t i n g The Rule of Sustainable Farming Let's Deep i g d Into the Electric Future of Agriculture Keep Keep, keep The Name OJA Itself is derived from Sanskrit meaning Vitality and Energy A Perfect Title for a Series Touch Setting a New Benchmark in Electric Farming Equipment with Mahindra s Stronghold in both Technology and Rural Needs ดีไซน์เอสเอ็มจัสม์เอเทรคเตอร์อิสเอเบิลสเตตเมนต์ออฟอินเทนพาวเวอร์แอนด์เพอร์ฟอร์แมนซ์เอควิปเรวอลูชันเดอร์มาริน德拉โอเจเอซีรีอิเล็กทริกพาวเวอร์เทรคเตอร์อาร์นอตอเบลรูทเอนจินออฟแบ็กสโมกไรซิ่งฟรอมเดอะฟิลด์อินสเตดเดอร์วิสเปอร์พาวเวอร์วิธซีโร่เอมิชันแอนด์เนียสซิเลนต์โอเปอเรชันดีสเทรคเตอร์บริงเพชต์ทูเดอะฟิลด์ลิเทอเรลี่แอนด์เอนวายออนเมนตัลลี่อันเดอร์เดอะฮูดออร่าเธอร์อันเดอร์เดอะบอดดี้ อีสต the ์เอฟูลลี่อิเล็กทริกพาวเวอร์เทรนดีเวล็อปเพ็ดวิธปริสิชันไวท์ทรานดิชแนลแทรกเตอร์รอวิธดิเซลเอนจินเดอะโอเจเอซีรีส์หามวิธอิเล็กทริกมอเตอร์ขับปั๊บเบิลออฟที่จะปริงอัพทูสี่สิบพัลส์ทาวเวอร์อิควิเวเลนต์ดีพันดิงออนเดอะวาริเอนดีส์แมชชีนส์ออฟเฟอร์อินสแตนท์ทอร์กมีนิ่งยูอะแทรกเตอร์เรียกอิมเมดเดียเตอรีวิธโนแลกวิธอีสต์เอฟูลลี่ชังเกอร์ฟอร์ทัคสไลด์โปรอิงทิมลิงอ Engineer for Longevity and Fast Charging You can expect up to 8 hours of working time on a full charge under standard operating c o n d i t i o n And with Mahindra's u p p o r t infrastructure, recharging s t a t i o n and battery swap options are steadily becoming more accessible in rural areas. But what really sets the OJA apart is i t j u s t i s e l e c t r i c engine. Its how smart that engine is. The tractor comes with Smart Connect technology, giving real-time performance analytics. GPS-based precision farming capability and remote diagnostic, all accessible through a mobile app. Key, key, key. Design and luxury a new era of operator comfort. You may not usually associate tractor with luxury. But m a h i n d r a change. t h a That n a r r a t i v e with the OJA series. The design is futuristic and bold. A clear departure from b o g i y ruston e machines of the past. From the outside, the OJA series looks sleek. m o เดล n อนด์พรีเม The LED Lighting System Aerodynamic Structure and striking Mahindra Red and Black paint job m a k e it stand out not just as a tractor but as a symbol of pride for the modern farmer. Step inside the cabin and you welcome into a space that f e e l more like a compact SUV than a utility t r a c t o r You get a digital instrument cluster, ergonomic seating with high back comfort, adjustable steering. and even climate control option in higher variant, the noise insulation is exceptional, which is already held by the silent nature of electric motor. That means less fatigue for the operator, more productivity, and a much more enjoyable working experience. One of the highlights is the joystick-based multi-function control. This feature allows for one-hand operation of multiple hydraulic s y s t e m precise, responsive, and smooth. คอมบินเอตบิทพาวเวอร์สตีเรียลและไรบ์บายไวร์คอนโทรล The OJA ดิลิเวอร์และอินเครดิบลีไรฟ์ดรายฟิ้งฟีลขีดขีดขีดยูทิลิตี้แอนด์วอเลสติลิตี้เมทสำหรับเดอะโมเดิร์นฟาร์เมอร์เวทเตอร์ยูมานเนจิ่งเอเวียร์เอไรส์แพดดี้ออเอมิกฟาร์มโอเปอเรชัน The OJA ซีรีส์ดีไซน์ทูบีมัลติเพอร์โพสและโมดูล่าอิทส์อัพพอร์ตเอไวร์อาร์เรย์ออฟอินเวลเมนต์โรตาร์เวทเตอร์คันติเวทเตอร์สเปรเยอร์โหลดเตอร์ แอนมอร์อัลอะแดปเตอร์ทูเดอะอิเล็กทริกบริเวณบรเอนวอทมอร์มาหินร่าออฟเฟอร์แอนออโตเมติกอิมพลเมนต์รีคอปนิชันสิสเทมโซวินยูเอเทอร์เอนิวอิมพลเมนต์เดอะทรัคเตอร์แอดจูสต์ออปตูตสปีดเรเชลแอนคอนโทรลเชเมสออโตเมติกอลีเซฟเวิร์นไทม์แอนออพติมิซิ่งเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนเลสโนทโฟเกตเดอะซีดับเบิลยูดีสิสเทมอินซิเลกวาเรียนวิดอิมพรอฟแฟชั่นคอนโทรลแอนเทเรนเซนซิ่งอะดัปตีฟพาวเวอร์เดลิเวอรี อีเวนต์เดอะมอสต์ทอลเลนติ้งฟิล์มอีซี่ทูของเธอเวดมาร์ดี้พ่อสตีฟเดอะโอเจเอซีรี่ฮันเดลด์เดียมวิดพอยต์แอนด์พาวเวอร์คีดคีดคีดสเตนแบบิลิตี้ฟาร์มิงเดอะฟิลเจอร์อิเล็กทริกแฟลกเกอร์อาร์โมเดลเอเทรนเดอะอาร์เอเนสเซซิตี้แอนด์มาร์ฮินดราอิซาเฮดออฟเดอะเคิร์ฟบายสวิตชิ่งทูเดอะโอเจเออิเล็กทริกซีรีส์ฟาร์มเมอร์แคนด์ซิกเนฟิแคลลีคัดดาวน์ออนฟูลเอ็กเพนเซสเอมิชันแอนด์เมนเทนแนนต์คอส There are no oil change, no air filter to replace, and no engine overheating issue. The result: lower operating costs and more uptime in the field. What's truly inspiring is how Mahindra has aligned the OJA series with India's and the world's carbon neutrality goal. For every OJA tractor sold, Mahindra partners with carbon offset program to plant trees and invest in clean farming initiatives. และใช่ดีสแทคเตอร์ก็ยังมีสิทธิ์รับส่วนลดจากรัฐบาลในหลายภูมิภาคทำให้ราคาถูกกว่าและน่าสนใจสำหรับเกษตรกรขนาดเล็กและกลางขีดขีดขีดราคาและคุณค่าและการลงทุนในนวัตกรรมน่าเล่าสต็อกคุณค่าเพราะว่ารุ่น OJ-A ซีรีส์นี้มีแท็กไฟฟ้าพรีเมียมราคาถูกกว่าสำหรับสิ่งที่มันเสนอราคาเริ่มต้นที่ประมาณ950พิซาลักอินร. อาราลเครื่องหมาย 11, ดอลลาร์11,500ดอลลาร์สหรัฐวิดวาเรียนโกลดิงอัพทู13รูปีลัตดีพิงดิ้งออลฟีเจอร์แอนด์แอคเซสเซอรี่เวนยูแฟคเตอร์อิงกับบุนเม้นซับไซดี้ฟูลเอลเซอร์วิงแอนด์โลเมนทีแนนคอร์สเดอร์ทอทัลคอร์สออฟโอนเนอร์ชิพอิสฟาโลเวอร์แดนพาริชแนลดีเซลแฟคเตอร์อิงเดอร์ลองรันมาฮินดราอัลซอออฟเฟอร์คัสตอมไลฟายแนนแพ็กเกจจ์แอนด์เอ็กเทนเด็ดวอร์แรนตีแม็กกิ่งอิทเอเชียฟอร์ฟาร์มเมอร์ทูแม y o u not just buying a machine. y o u investing in a smarter, cleaner, more efficient way of life. Keep, keep, keep. Con k c o n t r u c i o n the road ahead is electric. The Mahindra o j a series electric power tractor are not just machines. They are p i o n e e r They are the future of farming, where intelligence, efficiency, and sustainability work hand in hand. In a world where agriculture must meet the growing demand for food while preserving the environment, the OJA series provides that we don't have to choose between productivity and responsibility. From its powerful electric motor to its luxurious comfort and intelligent system, this tractor is just ready for the future. It is the future. Thanks for joining us on this electrifying ride. Right. If you enjoy this in-depth look at the Mahindra OJA electric series, make sure to like. Subscribe, and hit that bell icon so y o u n e v e r m i s s a n o t h e r update from HR Auto Review Where Innovation Meets Performance and Every Review d r i v e You Forward Until Next Time Keep Growing Keep d r i g i n g